สวัสดีครับผมชื่
อนายรัชภูมิโตมะวันนี้จะมาสอนจับคอร์ด G E minor C D
แล้วก็คอร์ด E แล้ว
ก็ A นะครับ แล้วก็อาจจะสอนแบบว่าประมาณทำนองดีดสักเล็กน้อย <laughs> ครับ มาเริ่มต้นกันที่คอร์ด G นะครับ
อ่า
ขอแนะนำก่อนว่ามันจะมีทั้งหมดหกสายกีตาร์โปร่งนะ มีทั้งหมดหกสายก็จะมีสายหกก็คือสายเบส
หก
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งก็จะมี
อ่า E E R <laughs> ลืม E E แล้วก็ A แล้วก็ D
แล้วก็ อืม
เอออันนี้ผมลืมอ่ะ โอเคช่างมันนะครับ ช่างมันนะ
โอเค
ช่างมัน นะครับคอร์ด G นะ
คอร์ด G
G ก็จะมี นี่ครับนิ้วเราเนี่ย
อันนี้จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ นะเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวอาจจะตัดคลิปแหละแล้วก็ขึ้นให้ดูนะ
ก็ G ก็นิ้วชี้จะอยู่ที่สายห้า
ช่องสอง อันนี้ช่องแรกช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องห้าเขาจะเรียกเฟสนะครับ
ผมเรียกเป็นช่องแล้วกันนะ
ช่องสองสายห้าช่องสองแล้วก็ นิ้วกลางจะอยู่ที่สายหกช่องสาม แล้วก็ นิ้วนางจะอยู่ที่สายหนึ่งช่องสาม นี่นะมันจะอยู่แบบนี้นะครับ
คอร์ด G พอดีดแล้วมันก็จะ
อ่าอันนี้คือคอร์ด G นะ คอร์ด G
ต่อไปนะครับ
จะเป็นคอร์ด E minor E minor เนี่ยง่ายมาก ถ้าเริ่มเนี่ยใช้แค่สองนิ้วเอง ก็ เป็นนิ้วชี้กับนิ้ว
นิ้วกลาง นิ้วชี้จะอยู่ที่สายที่ห้า
ช่องสอง แล้วก็นิ้วกลางจะอยู่ที่สายสี่ช่องสอง
สายสี่
ช่องสองครับ
อ่ะ นี่ครับลองดีดเลยนะ
นี่อันนี้คือเสียง E minor แต่ว่าถ้าคนฝึกเล่นใหม่ๆอ่ะผมอยากแนะนำว่าให้ลองใช้เป็นนิ้ว กลางกับนิ้วนางอ่าอันนี้ที่ผม ฟังเขาสอนมานะ อ่านิ้วกลางกับนิ้วนางเพราะว่ามันจะได้ไปจับคอร์ด E ได้ง่ายด้วยเนี่ยก็นิ้วกลางอยู่ที่สายที่ห้า ช่อง สองแล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่สี่ช่องสอง ดีดมันก็เป็น
E minor เหมือนกัน
นี่คอร์ด E minor G E minor แล้ว
ก็คอร์ด C C ก็นิ้วชี้จะอยู่ที่สายที่สองช่อง
หนึ่ง
นิ้วกลางจะอยู่
ที่
สายที่
สี่
ช่องสอง
แล้วก็นิ้วนางจะอยู่ที่สายที่ห้าช่องสาม จะเป็นคอร์ด C นะครับ นี่
นี้
อ่าแต่เสียงมันจะเพี้ยนๆเลยนะ ผมยังไม่ได้ตั้งสายกีตาร์นะ นี่คอร์ด C G E minor C
แล้วก็ต่อไปนะครับ
คอร์ด D ใช้สามนิ้ว
D นิ้วชี้อยู่ที่สายที่สาม
ช่องสอง แล้วก็นิ้วกลางอยู่ที่สายที่หนึ่งช่องสอง แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่สองช่องสามนี่นะครับ นี่
เป็นแบบนี้ ดีด อ่าเวลา
ดีดเนี่ย ตอนแรกก็ยังไม่ต้องสนใจอะไร แต่พยายามดีดว่า ถ้าพวกคอร์ดที่มันจับน้อยๆอ่ะประมาณว่าให้มันอย่าไปดีดโดนสายบนมาก
ก็ดีดไปนะครับ แต่ถ้าเล่นนานๆแล้วก็ดีด
ประมาณช่วงสายสี่ลงไปนะ เพราะว่าเบสมันอยู่ประมาณช่วงสายสี่ก็ดีดลง
ไปเลย เนี่ย
เป็นคอร์ด D นะครับ น่าจะได้ยินแหละผมคิดว่านะ มันน่าจะเข้ากล้องอยู่ D
ต่อไปคอร์ด E อ่าเนี่ยที่ผมบอกนะ
สองนิ้วที่จับ E minor เมื่อกี้ ก็นิ้วกลางสายห้าช่องสองแล้วก็นิ้วนางสายสี่ช่องสองใช่ไหมครับ ทีนี้
ก็นี่
นิ้วชี้ นิ้วชี้ว่างใช่ไหม นิ้วชี้ว่างก็จะไปจับที่
สายที่สามช่องหนึ่ง
นี่มันจะ
อยู่ลักษณะนี้เลยนะ ตอนแรกๆก็ฝึก
จับแบบว่าฝึกจับพวกคอร์ดไปก่อนนะครับ จับให้มันชินอ่ะ
ไล่จับไอ้พวก
G E minor C
D อันนั้นง่าย แต่ถ้าฝึกจับอันนี้ด้วยก็ดีครับ แล้วก็ลองดีดดู
นะครับ กดแบบว่าให้แรงๆหน่อยนะ แล้วก็ดีด อ่า อันนี้คอร์ด E นะ คอร์ด E ต่อไปคอร์ด A คอร์ด A เนี่ยจะอยู่ช่องเดียวกันหมดเลย
ก็นิ้วชี้อยู่สายที่สี่ช่องสอง
นิ้วกลางอยู่ฉาย ฉายอะไร สายที่สามช่องสอง แล้วก็นิ้วนางอยู่สายที่สองช่องสองครับ นี่ลักษณะนี้เลยคอร์ด A
ดีด
โอ้ยแอบเจ็บนิ้วเนี่ย ไม่ได้เล่นนานครับ
เจ็บนิ้วเหมือนกันเนี่ย ถ้าเล่นไปนานๆมันก็จะเป็นรอย A นะครับ
ทีนี้ผมจะมาแนะนำอีกนิดหน่อย วิธีการ อ่า เรียกว่าอะไร วิธีการดีด อ่า เนี่ย พยายามทำนิ้วเหมือนแบบให้เป็นแบบ mini heart นิดๆนะ อ่า
มันจะเหมือนเราจับ pick แหละ นี่ ถ้าจับปิกอะมันจะจับนี่ ให้มันเหลือสักนิดนึง แต่ว่าถ้าตอนแรก
แรกก็ยังไม่ต้องก็ได้ ใช้
ๆใช้นิ้วเปล่าเนี่ยดีดให้มันชินก่อนโอ้ แล้วแต่คนนะจะไว้เล็บก็ได้ หรือไม่ไว้ก็ได้นะ ระวังเล็บฉีกด้วย ไอ้ฝั่งเนี่ยก็ตัดเล็บหน่อยก็ดี ก็อ่านะครับ อ่า อันนี้ผม
ลองสมมุติคอร์ด G นะ คอร์ด G แล้วก็วิธีการดีดนะ ก็จะเป็น ลง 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 <laughs> ไม่ใช่ ลืม จะเป็นอันนี้นะ ลง ลง ขึ้น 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 ลง เออ อันเนี้ยง่าย ลองดู ลองดู ลง ลง ขึ้น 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 ลง แล้วก็ลองเปลี่ยนคอร์ดดูนะ ลง ลง ขึ้น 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 ลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ด ลง ลง ขึ้น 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 ลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ด ลง ลง ขึ้น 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 ลง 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 ขึ้น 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 ลง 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 ขึ้น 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 ลง แต่
จริงๆอ่ะ ไอคอร์ดที่ผม
ผมสอนไปตอน อ่า G E minor C D อันนั้นมันต่อยอดได้หลายเพลงเลยนะ โห ได้ ได้หลายเพลงเลยครับ แต่ว่าที่เสริม E กับ A ไปเนี่ย
ว่าให้คลิปมันยาว
ยาวหน่อยนะ
โอเคครับ ก็ประมาณ
นี้นะครับ อ่า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ